ทำอะไรต่ออีกจ๊ะแม่ยอดย่าหยี
ดูหน้าตาไม่ครัว นี่
อะไรเลยนี่
ฮะ ข้าวต้มปลาหมึกทะเล
โอ้ข้าวต้มปลาหมึกทะเล
ใช่
กับบรรยากาศ ที่หุบเขาสระบุรี
บรรยากาศฟิน
บรรยากาศฟินๆตอนเช้า
เดี๋ยวรอข้าวเดือดก่อน
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้เนาะหนาว
แต่อาบน้ำอยู่นะ
<laughs>
น้ำเหมือนออกจากตู้เย็นเลย
เย็บเลยใช่ป่ะ ใส่อะไรลงไปจ๊ะ
ตำกระเทียมพริกไทยไงคะ
โอ้กระเทียมพริกไทย
ใช่ ของแซ่บ
อะไรของแซ่บกระเทียม
กระเทียมพริกไทย ของแซ่บ ของแซ่บของนัว
ไม่ต้องปิดไว้ก็ได้หรอกปล่อยเลย
เดี๋ยวนมยูทูบเบอร์จะออก
<laughs> ไม่ออกหรอกออกกันเลยทีคนจะได้มาติดตามเยอะๆ <laughs> หอมข้าวเนาะ
ข้าวหอมมะลิ หอมจริงว่ะ
ตำกระเทียมพริกไทย
เทียมพริกไทย
สูตรโคกแข็งป่ะ
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง
สถานที่ยังไม่น่าแข็ง
<laughs>
เดี๋ยวไปแข่งที่บ้าน
ใส่ข้าวต้มเนาะ
ปลาหมึกน่ากินมากเลยปลาหมึกสดๆจังอากาศมันเย็นไง อ้าวมีข้าวมีหมึกอ้าวมีต้นหอมผักชีอ้าว ข้าวต้มตรงเครื่องไม่มีน้ำมันนะ
ข้าวต้มก็เสร็จแล้ว
ไม่มีน้ำมันละ ตามมีตามเกิด
เขาบอกว่าทำตามมีตามเกิด
เกิดอร่อยเลย
<laughs> เกิดอร่อยเลย
เสีย
อร่อยมากเลยค่ะ
ข้าวต้มจะให้อร่อยก็ต้องแย่งกันกินอย่างนี้แหละ
ต้องกินบรรยากาศนี้ด้วยค่ะ
ใช่บรรยากาศเนาะ
บรรยากาศดีด้วย
ได้เนาะได้เนาะ
ปลาหมึก ต้องมากินอย่างนี้ค่ะ อร่อยมาก นอนแบบบรรยากาศ ดีมากนอนเพิ่งตื่น
เมื่อคืนฝนไม่ตกก็มีเสียงอึ่ง
เหรอ
อยู่กลางพงกลางเขา
<laughs>
อึ่งออก อึ่งข้าง
อึ่งร้องอึ่งร้องมาเลย
อึ่งข้างคลองมั่งอึ่งข้างเต็นท์มั่ง
<laughs> อร่อยไหมมอม
อร่อย
ต้องกินอย่างเงี้ยแย่งกันกินถึงจะอร่อยใช่ไหม ครบทุกรส ทั้งหนาว หนาวกับเย็นเหมือนกันปะ <laughs> อืม
แต่เวลาหนาวมันจะชอบมีลมแต่ถ้าเย็นมันชอบแบบ
เออ
เอออันนี้บรรยากาศมันเย็นนะไม่มี
บรรยากาศ
อ่า
ลมนะ
ไม่มีลม
ใช่
เออเออ
ถ้ามีลมมันจะหนาว <laughs> อันนี้คือไม่หนาวมากแต่เย็นแบบเย็น
ใช่ใช่
แต่มันเย็นเนี่ยโอ้โห
แบบนอน ห่มผ้าคลุมโปงฟินๆนะ
อืมอืม
หัวยูทูบเบอร์ฟูไหม
ไม่เป็นไรเช้าเช้า
ไม่มีใครได้ ไม่มีใครได้ล้างหน้าอาบน้ำเลยน้ำเช้ากินก่อนเลย
อืม
กินอีกแล้วเมื่อเช้าก็กินไข่กระทะไป ไอ้กินไข่ทอดนะไข่ดาวน้ำไป3
อืม
ใบ <laughs> กินข้าวต้มอีกแล้ว
อืม
อืม
อืม หอมกระเทียมพริกไทย
ใช่
อืม ร้อนดีด้วย
เอา
อืม
มึงออกจากเตาเนาะ
อืม นี่แหละ จะกินข้าวต้มให้อร่อยต้องแย่งกันกิน อืม ผัดกันถือกล้องอย่างนี้แหละ <laughs> อืม